สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะ
ก็ตามนั้นเลยครับท่านผู้ชมไม่ใช่เล่นอะไรวะเนี่ย วันนี้อยู่กับผมเองโดโด Channel หรือคุกปิก Channel เองนะครับผมวันนี้เรามาต่อกัน ผมว่าเราควรเปลี่ยนตัวละครเป็นซุปเปอร์ชาร์ปหรือตัวไหนดีนะ นักวาดรูปดีไหม นักวาดรูป อ่ะอ่ะ <coughs> มาเริ่มกัน โป๊ะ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  อืม เออเอาเอาอุ๊บปึ๊บรอดไปตัวหนึ่ง เออยังสะใจ ปิดเสียงเกมไว้ เป็นอะไรที่หนักมากๆเลย เออแตก แหมแค่ครับแค่หล่นใส่หัว เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าแล้วกัน อือหือ นี่ ท่านผู้ชมมันโกงได้นะจริงๆแต่ไม่เอาหรอกเออเต็มหัว Oh my god อ่า พักไป ว้าวแปะ ว้าวนอนแปะ ไปเลื่อน เลื่อนอะ ทุนวันนะ ปีโบแปะ ปีบาแปะแปะแปะโอ้ อืม ตึ๊ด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 แปะโอ้โหไม่ตายตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ปังตายหมดนี่วาดมั่ว ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึมจะวาด จะวาดอลังการยังไงวะเนี่ย ตึ๊ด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 แปะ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  เอาแปะ ท่านผู้ชมครับดูโดมิโน นี่คือโดมิโนที่น่าสนใจมากที่สุด <laughs> โดมิโนคนไง อืม แป๊บ อืม วาดอย่างยาวเลย จะได้ไหมได้ด้วย ก็ไปชอบง่ายๆ ทำแบบนี้ไง ไม่กูเดินเราไม่โกง ว้าว อืม ด่าอะไรวะ ปะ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  หล่นคู่ ปึ๊บปึ๊บ ท่านผู้ชมครับดูโดมิโนที่น่าสนุกมากที่สุด ด่านนี้ด่านง่ายๆ ปุ้ง เฮ้ยโดนได้ไงวะ เอ้าแค่โดนขาก็แตกแล้ว ตืดตืดตืด บายปะปะ เดินระเบิดด้วย วู้แปะ โดนตบ จบ ปุ้ง เอ้ยเพื่อนทำไมมันตกอะเออเออ กลายเป็นเรือสำพาน ดู ป่าง มันกระจายก็ป่าง เต็มหัวเลย แค่โดนผมโอ้ย มาต่อกัน แปะ แต่บังหลุมด้วยเออ อืม นะ นี่มีพื้นที่แค่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราตอกเลยดูการตอกส้มตำของผมผมมี skill การตอกเยอะมากเนี่ย นี่ ร้อนตอก ดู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  นี่ตอกได้สบายนี่เป็นไง ปะ ปุ๊บ อืม อืมเฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่ตายวะ ต้องแบบ ยาวเหยียดไงยาวเหยียด ขอซ้ำอีกแล้ว อืม เอา โอ้ ว่า ยิบ ปึ๊บ ปึ๊บต้องมีน้ำหนักต้องมีน้ำหนัก ปึ๊บอะอะ ไม่หล่น ปึ๊บ ไปแมน อืม อืมนั่นแหละโอ้ย ดู skill การตอกค้อนของผมแปะบิวล่วง เป็นไง อย่างเฟี้ยวเลย อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ล่วงเหรอ อัดมาเจ็ดนาที เอ้ย เป่าแล้ว วัด เกมแหลก อืม เออ เออ เช็ด เอ้ยแมน อือหือ เขียนหมดแล้วก็ต้องมาทำใหม่หมดเลย ต้องมียาว ดูสัก อือหือ ดู skill การต่อค้อน อือหือค้อนไม่ทำไม่ได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะตีก๊อปให้ดูอ่า skill ตีก๊อปยังเก่ง แปะ โดนทับ ไม่โดนทับแปะปิ้ว อ่ะสักสิบนาทีดีไหมนะอ่ะ อืม ผมรู้ละต้องผลักไอ้หมอนี่ แล้วก็ โอ้ ง่ายๆ อืมอืมอืม หืมเป็นโดมิโนกันนะยะอ๋อ ปะ ปะหล่นทับ ปึ๊บ ปะ อือหือเออ ปุ๊บ อ้าวตายแล้ว อืม แค่ผักเทียนที ต้องทำทาง <laughs> ไอ้โลนรอด ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตโกง มันไม่มีทางเลือก ไป <laughs> โลนไปซะ เอ้ยไอตัวยักษ์ เดี๋ยวแกจะได้ลิ้มรสรสชาติการหนักอ้วนของแก อ่ะ เออ อ้าว ขออนุญาตด่านนี้เหมือนกัน ว้าว ไม่กาด จริงก็มีนะ มันจะเหลืออยู่ เออ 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 เอ้ยอย่าลากขึ้นไป สำหรับวันนี้เอ่อก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย เพราะผมไม่มีอะไรเงินแล้ว เออ เอ๊ะตรงนี้คืออะไรอ่ะ เออ บ๊ายบาย